หลังคาเหล็กเอาแผ่นยิปซัมมาส่งเนาะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกปรอยๆค่ะ ก็ต้องหลบมาอยู่ ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้ก็พนักงานก็กำลังขนเอายิปซัมนะครับลงจากรถนะครับ
สวัสดีนะคะทั้ง 11 ท่านนะคะโอ้โหแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วนะคะฝน นี่ค่ะ ช่างเขาก็ต้องรีบลงเนาะ จะเอามาทำอะไรคะ
หาง
ฝนลงนิดหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ ทั้ง 13 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้แม่ดาเนาะ ดูมีอะไรอีกเนาะข้างในเนาะ อ๋อมีถังสี แม่นบอกแม่นถังสี
โอ้ยิปซัมเนี่ยสงสัยจะมา
ทำอะไรคะ
ทำนั้นหรือเปล่า ทำโครงฝ้าหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อ
นี่มันมีโครงเหล็กไง
นะ อ๋อ ว่าจะไปถามช่างแต่ว่ามันฝนตกเนาะ
มันจะเอามาทำอะไร
ก็เดาๆเนาะหรือว่าจะตีฝ้าบ่
คิดว่านะ คิดว่าน่าจะทำเป็นฝ้าหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีเหล็กด้วยเนาะ
ให้ถามช่างดูนะครับเพราะเราก็ไม่รู้
ค่ะอยากไปถามช่างแต่ว่าฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่นะ ไปให้ดูก่อน
อ๋อช่างเดินเข้ามาแล้วนี่ค่ะ แอบริมนี้เลยค่ะ
โอ้เรื่องข้างนะครับ
เอา มาทำอะไรคะ
เพิ่นว่าจะไม่ป่าแล้ว
อ๋อ
โอ้บนทางไว้ทำฝ้า
มาเฮ็ดป่าบ่คะ
อ๋อแข็งขันตัว
และทำฝ้าจริงๆด้ว้ย
โอ จะทำฝ้าค่ะ
ทำฝ้ากันไม่ให้มันร้อนมากนะ
ค่ะ เพราะว่ามันหลังคามันก็เตี้ยเนาะ
ฝ้าหลังคาบ้าน
ยิงนู้นคนวะ
ให้เพิ่นมาแล้ว
นี่นะคะ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ คงไม่เกะกะ สวัสดีนะคะ ทั้ง 15 ท่านนะคะ ก็ช่างบอกว่าจะเอามาตีฝ้าเนาะ มีเหล็ก ไม่ใช่เหล็ก มันคืออลูมิเนียมบ่ อันนี้นะบ่
อืม
เนาะ นี่ฝนก็ตกปรอยๆ นะคะ ตกปรอยๆ พอดีค่ะ พอดีร้อนอบอ้าว ฝนตกเย็นๆ เห็ดก็จะได้ออกสบายๆ
ช่างก็ส่งของเรียบร้อยแล้วครับ เก็บตังค์นั่นเองนะครับ ก็จะกลับร้านแล้วครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องจบตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ TP Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีนะคะ ทั้ง 14 ท่านนะคะ ข้าทิพย์จะไปกับแม่ไหมเก็บเห็ดพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ แอดแวะมากดให้ค่ะ ขอบคุณกดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สู้ สู่ ฝนตกเหรอคะแม่ดา ใช่ค่ะ คุณบุญ คุณสุกัญญาเนาะ ฝนตกค่ะ ฝนตก แต่ตกไม่หนักค่ะ ตกนิดหน่อยเนาะ กำแพงบ้านทำเร็วมากเลย มากๆ เลยค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แต่ช่างอย่างเดียวเนาะ YouTube ก็ช่วยกันนะคะ YouTube ก็ช่วยกันค่ะ คุณนุรินทร์ ไปค่ะ พอฝนตกแล้วเราก็ค่อยๆ ไปเนาะ อ้าว มีรถ FC มานะคะ ก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาบ่อย เอาวิ่งวิ่งวิ่งค่ะ วิ่งวิ่ง ฝนตกแดดเนาะ ต้องมองซ้ายแลขวาก่อนค่ะ นี่นะคะ อย่าให้โดนครก เสียงดังก๊อกๆ เด้อ
เข้มซะเนาะนี่เนาะ
อย่าให้เค็มเด้อ
เค็มอยู่แล้วจะต่ำ
ก็วิ่งมาแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านลุงก็ อ๋อ
ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลไม่มีเหรอ
ค่อยตำน่ะเค็มอยู่แล้ว ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ชอบทำเค็ม
เค็มก็ยังเค็มอยู่
หมอหนุ่มสวัสดีค่ะ
ไข่ครับ ไข่ทำให้กิน
อ้าว
ไข่สูตรฝรั่งนะ ผมทำให้ฝรั่งขาย
หมอหนุ่ม
จานละ 200 เนี่ย
หมอหนุ่ม
ครับ
ไข่ใครทอดเนี่ย
ผมทอดเองทำเอง
อ๋อ ไม่ใช่มโนราเหรอคะ ก็เห็นเพลงเขาร้องบอกว่า
กินไปครึ่งแล้ว
มโนราทอดไข่
จานเนี่ยจานละ 200 นะ ผมทำให้ฝรั่งกินที่หน้าหาดอะ
แบบนี้เหรอคะ
ตรงนี้เลยครับ
อุ๊ย หอมค่ะ
200 บาท
สวยค่ะ สวย
ตอนนี้ก็เหลือ 100 บาทแล้ว
หอม อ๋อ 100 บาทเหรอคะ
แต่
อ่ะ ลองชิมดู
ครึ่งซีกนี่ 100 บาท
ลองชิมหน่อยสิคะ
เมื่อกี้ผมทำเต็มๆ แบบ 200 บาทให้ฝรั่ง
หอมมากเลย
นี่ไง
ชิมดูหน่อยสิ นี่ไงข้าวเหนียวนี่ไง
มันเป็นไข่อะไรเนี่ย
ดู ชิมดูเลย นี่ไง
ไข่อะไรนะหมอหนุ่ม
สูตรหมอหนุ่ม ไข่
ไข่ฝรั่งเหรอ
อเมริกัน
ไข่อเมริกันฟุตบอลเหรอ
ไข่อเมริกันนะคะ เพราะว่ามันไปถ่ายฝั่งโน้นแล้วมันยังไม่ได้เนาะก็เลยมาฝั่งนี้ค่ะ
กินข้าว แล้วจะเอาโทรศัพท์มาวางตรงนี้ทำไมคุณต่อ คุณทำไมชอบเอาโทรศัพท์มาวางกับของกิน
ฝนตกก็เลยวิ่งมาค่ะ นี่แดดออกแล้วนะคะ
ก็กินข้าวเหนียว
อร่อยอร่อยหมอหนุ่ม
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ